นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความ นอบน้อม แด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ เป็นครูของ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาคุณ โดยพระ บริสุทธิคุณ โดยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ขอโอกาสและน้อมกราบ พระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงบังเกิดมีกับศรัทธาสาธุชน ท่าน ผู้ฟังและท่านผู้ชม ทั้งหลาย แม้หากว่า ร่างกายมัน อ่อนเพลีย ยังไม่สามารถที่จะ เข้าสู่ภาวะปกติได้แต่ก็ จะต้อง จารึกบันทึกและระลึกนึกถึงอยู่เสมอว่า มันเป็นการอันควรที่ จะมีโอกาสมาพบ แล้วก็เจอเจอกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม จะได้สักกี่นาทีไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ทราบนั้นก็คือว่า เวลาเรา จะมองสิ่งใดเวลาเราจะได้ยินสิ่งใด เวลาเรานึก เวลาเรากินเราดื่มเราทำเราพูด ตัวเราคิดเนี่ย ตัวที่มันคิดตัวที่มันเป็น ไปเพื่อประกอบถึง สภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นแต่ละครั้งแต่ละเรื่องแต่ละรายการแต่ละอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอารมณ์ ตัวที่จะ มาทำความเข้าใจ ในส่วนของคำว่า ภาวนาในอารมณ์เนี่ย ตัวภาวนาในอารมณ์นั้นเนี่ย มันต้องรู้ก่อนว่าในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่ มีอายตนะภายนอก มากระทบ ประสบกับอายตนะภายใน จำเป็นที่เราจะต้อง ตั้งสติกำกับไว้ให้เท่าทัน ทุกเวลาทุกนาทีทุกอารมณ์ ตัวที่ทำให้รู้จัก ตาที่เสพรูป เนี่ยเห็นนั่นเป็นรูป ตัวที่รู้ว่าเห็น นั่นนั่นเป็นนาม ตัวเกิดดับรูปนามก็ดีตัวเกิด จากอารมณ์ที่มันปรุงเกิดขึ้นมาพร้อมกันน่ะ ลองดูก็ได้ว่าพิจารณาให้ถ้วนถี่ก็ดีว่าถ้าเราหลับตาอยู่เนี่ย เมื่อเราหลับตาอยู่เราจะไม่เห็นสิ่งใดใช่ไหม มันก็จะตัดตรงนี้ออกไปปริโภทออกไปมันจะตัดตัวปรุงเข้าไปมันจะตัดตัว ที่ทำให้เราได้รู้ในอารมณ์ ของการปรุงแต่งหมายถึงว่า เวลาเรา เห็นของ อย่างเช่นเราเห็นบ้าน มันก็จะปรุงแต่งเห็นบ้าน มันก็จะรู้ว่าบ้านแต่ว่าที่มันไปพร้อมกันเนี่ย คืออารมณ์ที่มันเป็นไป กับบ้านเนี่ย มันไปปรุงแต่งให้เป็นสีเขียวสีแดงมันไปปรุงแต่งให้หลังคาผุ มันไปปรุงแต่งให้เป็นบ้านตึกมันเป็นปรุงแต่งให้เป็นบ้านไม้ มันไปปรุงแต่งให้เป็นบ้านสวย มันไปปรุงแต่งให้เป็นบ้านของคนรวยและคนจน ตัวเนี้ย ที่จะต้องมีสติกำกับเห็นอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้เรารู้ ในเรื่องของอารมณ์ได้เร็ว แล้วสุดท้ายแล้วนั้น เวลาเราเห็นมันจะสุขจะทุกข์มันจะชอบไม่ชอบ มันอันไหนจะเกิดขึ้น แต่ตาที่เราเห็นนะมันมารวมกันลงตรงเดียวกันตรงที่ว่า เห็นแล้วมันไม่สุขเห็นแล้วมันไม่ทุกข์ เห็นแล้วมันไม่ปรุง เห็นแล้วมันเหมือน สักแต่ว่าเห็นนะ ตรงนี้มันหมายความถึงว่าเรา ไม่ได้ไปหมายมั่นมันว่า มันต้องเป็นสุขเลยที่เราเห็น มันต้องเป็นทุกข์เลยอย่างที่เราเห็นทันที อันเนี้ย เราอย่าไปปรุงมันตรงนั้นมันก็อยู่ของมันอย่างนั้น บ้านก็ยังเป็นบ้านอยู่ จะเป็นบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้าน สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์บ้านปูนหรือบ้านไม่ปูนบ้านผุหรือบ้านสมบูรณ์บ้านมีคนอยู่หรือไม่มีคนอยู่ ไอ้ตัวที่เข้าไปปรุงแต่งในอารมณ์ที่เราเห็นนี่แหละมันทำให้เกิด สุขเกิดทุกข์แต่ละอารมณ์เหล่านี้ ทีนี้เมื่อเรา กำกับอารมณ์ในพระองค์ภาวนาเราเห็นเนี่ย ถ้ากำกับรู้ดูไม่ทันเนี่ยอารมณ์ของเราเนี่ยมันก็จะเสื่อมทรามลง เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ อารมณ์ที่ว่าเสื่อมทรามนั่นหมายความถึงว่าถ้าเรารู้ก็ สติไม่ทันเนี่ยไปดูบ้านแล้วก็ บ้านนั้นเป็นสุขเพราะว่ามันพรั่งพร้อมมันสวยงาม มันใหญ่โต มันโออาเนี่ยเห็นไหม มันจะเข้าเป็นยึดครอบครองนะ ฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่าอารมณ์ในขณะที่ตาเราดูเนี่ย มันต้องตามไปกำกับด้วย ก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งช่วยกันว่า เห็นแล้วอย่าไปยึดมั่นนะ ให้ปล่อยวางเลยนะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันจะผุจะพังจะเป็นบ้านไม้บ้านตึก จะเป็นบ้านคนจนคนรวย จะเป็นบ้านสวยหรือบ้านขี้เหร่ บ้านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย แต่มันเป็นเหยื่อของตาที่เราไปเห็น เมื่อก็เลยสอดสอดแทรกกันเข้าไปเรื่องความถูกต้อง สมดุลไม่สมดุล ดีหรือไม่ดี จริงๆถ้าหากว่าเราไม่เข้าไปปรุงมากนะ เพียงให้รู้สักแต่บ้านบ้านหนึ่งว่าเพื่อหลับนอนตื่นหนึ่งตามธรรมชาติของมนุษย์ ตัวสำคัญก็คือจิตของเราเนี่ย มันจะได้มา เห็นหรือไม่เห็นมันก็เป็นเรื่องของมัน มันธรรมดาเสียแล้วว่าเห็นแล้วชอบเห็นแล้วชังเห็นแล้วสวยเห็นแล้วใหญ่เห็นแล้วแคบเห็นแล้วเล็ก เห็นอะไรของมันเนี่ยเห็นแล้วมันสุขมันทุกข์ ตัวนี้สำคัญนะ ตัวสำคัญว่า เมื่อไปยึดมั่นถือมั่นกับบ้าน ถ้าบ้านหลังนั้นมันเปรียบเสมือนร่างกายของเราอยู่ บ้านในเนื้อหนังมังสาร่างกายเราก็เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งเหมือนกัน ให้สังเกตก็เท่าทันแล้วกันว่า ถ้าบ้านผุพังไปเจ้าของจะไปเกิดที่ไหนก็จะเป็นเกิดต่อภพหน้าชาติหน้าอีกไม่ต้องเป็นห่วง แต่ผมจงเป็นห่วงว่า ตาที่เราดูทำไมเราต้อง ไปเพิ่มสาเหตุของสุข ทำไมเราต้องไปเพิ่ม สาเหตุของทุกข์ ซึ่งมันไม่จำเป็น เพราะบ้านถ้าเปรียบแล้วมันก็เหมือนสังขาร ที่มันจะต้องเป็นไปเสื่อมสลาย แตกดับไปในที่สุด ถ้าเรารู้ว่าบ้านมันเปรียบเสมือนร่างกายเราก็โอโอปนยิโก น้อมมาใส่ ดูพิจารณาตัวเราว่า เอ๊ะถ้าบ้านเรา เกิดร่างกายมันผุพังเกินสักวันไม่สามารถไม่สักวันไม่สามารถที่จะ ทำให้ผู้ใดใครอยู่บ้านหลังนี้ยังคงทนถาวรอันมีเนื้อหนังมังสาเป็นที่สุดรอบ เกสาโลมานาขาทันตาตะโจที่เป็นที่สุด ดีที่สุดเท่ากับ ให้รู้เท่าทันในอารมณ์อย่างนั้น ลองภาวนาดู ท่านทั้งหลาย เมื่อต้องภาวนาเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องไปอ่านเสริมเพิ่มเติมไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติม แต่เพิ่มเติมอยู่เสริมอยู่ตรงที่ว่าเวลานั่งสมาธิของเราเราก็ทำไปอานาปานสติทำไปเรื่อยๆ ขณะที่เราเดินจงกรมขณะที่เราเดิน อารมณ์หรือจิต ของเราเท่านั้นแหละที่จะต้องรักษาจิตของเราบางทีมันก็พลาด บางทีก็สะดุ้งมันเกิดขึ้นมา เราก็ทวนแล้วทวนอีกอันนี้เป็นของไม่แน่นอน เรื่องความกระหายที่เกิดขึ้น เราก็ทวนมันอีกอันนี้ ก็เป็นของไม่เที่ยง ความกระหายเกิดขึ้นอันนี้มันไม่แน่นอน ไม่แน่ทั้งหมดนั่นแหละไม่รู้จะจับอะไร นี่ก็เป็นปัญหาให้เกิด เพราะ ทำปัญญาให้เกิดไม่ใช่รู้ตามสัญญาความจำเรียนรู้ แต่การรู้จิตของเราที่มันคิด มันนึกอยู่อันนี้แหละ ที่คิดที่นึกทั้งหมดเนี่ย มันเกิดมาในใจเรานี่แหละ จะดีหรือชั่วจะถูกหรือผิดจะรับรู้ไว้ อย่างไรอย่าไปหมายมั่นมาก ทุกข์ก็เท่านั้น สุขก็เท่านั้นมันเป็นของหลอกลวงเท่านั้น เรายืนยันตัว ตนของเราอยู่เช่นนี้ ยืนตัวเสมอต้นเสมอไปอย่างนี้ไม่ไป ทำให้ใครวิ่งไล่กับสุข ไม่ไปวิ่งไล่กับทุกข์เพียงแค่ว่ารู้อยู่ รู้แล้วก็ปล่อยวางอันนี้เป็นปัญญาเกิด ทวนจิตเข้าไปเรื่อยๆทบทวนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เวลาเรามีไม่มาก เราก็มาฝึกมาดูจิตกันดูอาการของจิต ลองดูจิตที่ทำให้จิต เห็นจิตเรา อย่าไปยึดมั่นถือมั่น เดี๋ยวก็จะหลงในสุขแล้วจะหลงในทุกข์ แล้วจะหลงในสมบัติ ฉะนั้นสุขเป็นของเรา สุข ทุกข์ก็เป็นของเราสุขทุกข์ก็เป็นของเราแล้วคิดได้อย่างนี้แสดงว่า ความเป็นจริงมัน สุขสักแต่ว่าสุขไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เห็นไหมมันไม่มีรูปสันพุบรูปพันสันฐานเนาะ ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราใคร ฉะนั้นเมื่อ ตัวคนที่รู้จักหรือสุข นี้ก็ไม่ใช่ของเรา ก็ไม่ใช่ของคนอื่นด้วยถ้าเรา เกิดเห็นเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย มันมีอะไรขึ้นมาอีก เพราะ ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ไม่มีอะไร ทำอะไรเพราะอะไรมันไม่แน่เป็นของปลอมทั้งนั้น เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนถ้าเราคิดเช่นนี้ภาวนาจะได้เร็ว เวลาจะยืน ภาวนาในภาวนาอิริยาบถยืน ภาวนาในภาวนาในอิริยาบถ นั่ง อิริยาบถนอน อิริยาบถตาที่เห็นรูปอิริยาบถ หูที่ได้ยินเสียงจมูกที่ดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสอะไรทำนองนี้ มันก็จะก่อให้เกิดความชอบมาทีหลังมันก็จะเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมาทันทีอันนี้เราเรียกว่าดูจิต มันจะเห็นจิต เพราะมันเกิดจากจิตดวงเดียวนี้เท่านั้น มันจะเป็นสุขให้ทุกข์ แต่ทุกอย่างเกิดจากจิตถ้าเราดำรู้รู้จิตของเราเท่านั้นเช่นนี้ ก็จะเกิดเห็นกิเลส เห็นจิตของเราสม่ำเสมอเลยทีเดียว อันนี้ในแนวทางของ หลักภาวนานะ ก็ขอฝาก ท่าน ทั้งหลายไว้เพียงเท่านี้ ขออำนวยพร